สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เราจะไปดูเทศกาลคานิวัลนะกันนะคะ เขาจะแต่งตัวสวยๆมาทุกปีเลยค่ะ แล้วจะจัดที่ปราสาทแห่งนี้ทุกปี แล้วแต่ว่าจะมีฝนตกหรือไม่นะคะ ซึ่งก็วันนี้ฝนตกปรอยๆ แล้วคาดว่าจะตกทั้งวันด้วยค่ะ ถ้าฝนตกเยอะก็อาจจะไม่ได้ไป ถ้าฝนตกน้อยก็ได้ไป สรุปแล้วปรอยๆ เราเลยต้องไปค่ะ เราก็จะมาดื่มชากาแฟกันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เรานัดคิวไว้ช่วง 10 โมง ต้องออกจากบ้าน 9 โมงครึ่งค่ะ ดูน้องแจ็คมานอนอ้อนตั้งแต่เช้าเลย วันนี้เขาจะมีโชว์ทั้งหมด 3 รอบนะคะ รอบที่เราไปเป็นรอบของผู้ใหญ่ หลังจากนั้นก็จะเป็นรอบของเด็ก แล้วก็ช่วงหลังจากกินข้าวเที่ยงอีกค่ะ ก็จะมีอีกรอบสุดท้าย ซึ่งเราอาจจะไม่อยู่ต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศหนาว ลมแรง ฝนตก ซึ่งไม่แน่ใจว่ากบจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะคะ
Bonjour, bonjour, capitaine. Capitaine, capitaine, capitaine. Oh là. Bonjour.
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ castle แล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องรออีกประมาณ 15 นาทีค่ะ เพราะว่าเขาสายนะคะ แล้วก็ฝนตกด้วย น่าจะรอคนมาดูเยอะๆนะคะ ดูหน้ากบเป็นลูกฟักทองเลยค่ะ เมื่อคืนนี้กลับดึกมาก แล้วก็ตาตูบตาบวมเลยค่ะ
Plus fort, plus fort, oui. Oui, plus fort, on continue. Oh, j'adore. Oh, j'adore. On continue, monsieur dame, incroyable. On continue, on continue.
Hop là. Et attention, attention, attention. Hop là.
มีซุ้มของกินด้วยนะคะ ของโปรดกบเลยค่ะ ช็อกโกแลตร้อนค่ะ นี่แล้วก็สั่งวัฟเฟิลเหมือนเดิมค่ะ มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ เยอะแยะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังพากันไปถ่ายรูปกับเขาเรียกว่าอะไร กับคนที่แต่งตัวสวยๆนะคะ เขาเรียกอะไร เราสามารถถ่ายรูปได้นะคะ อากาศเย็นๆ ดื่มช็อกโกแลตร้อนค่ะ ตรงนี้เป็นไวน์นะคะ ตรงนี้เป็นไวน์ ตรงนี้เป็นช็อกโกแลต อุ่นดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินในป่ากันดูนะคะ ว่ามีอะไร นี่วาฟเฟิลกรอบๆหอมๆเลยนะคะเนี่ย นุ่มนุ่มกรอบนอกนุ่มในเออ นั่นแหละ ข้างหลังเราก็มีนักแสดงนะคะ แล้วก็มีพระเอกค่ะ กำลังนั่งรออยู่ที่ castle นะคะ <laughs> โอ้วันนี้กบลืมเอาไมค์มานี่ว่า เออ บรรยากาศดีไหมคะ ดูค่ะ ทุกคนเดินเข้าไปในสวนกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่แต่งตัวสวยๆกบยังเรียกไม่ถูกเลยอ่ะ นี่ค่ะ สามคนนี้ก็ <laughs> ไปทุกที่เหมือนกันค่ะ <laughs> ส่วนนี้สำหรับเดินออกกำลังกายนะคะ กบก็จะพามาบ่อยมากค่ะ ก็เลยไม่ค่อยถ่ายเยอะ แต่วิวมันสวยตลอดเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูในป่าอีกแล้วค่ะ พูดหลายทีแล้วยังไม่เดินถึงป่าเลย ไป darling ตรงนู้นเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยค่ะ ดูอาณาบริเวณของที่นี่นะคะ กว้างขวางมาก เดี๋ยววันหลังถ้ากบมีเวลาเดี๋ยวกบจะมาถ่ายคลิปเต็มๆให้ดูค่ะ และกบก็ไม่รู้ว่าเราสามารถบินโดรนได้ไหม กว้างขวางจริงๆค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาจากปราสาทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปในป่ากันแล้วนะคะ นู่นเสียงนกเป็ดร้อง นกเป็ดห่าน อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะกำลังร้อง ดูค่ะสวยๆ ตัวนี้เขาทำใหม่นะคะเนี่ย น่าจะเป็นตัวอะไรอ่ะ ดองกี้ ใช่ใช่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรอะ donkey donkey ลามะ
Lama.
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ เราไปดูกันหน่อย เข้าใกล้ได้ไหมเนี่ย
Be careful the
Yes.
electricity, hein?
Electricity นี่ช็อตเดอร์ อุ้ยน่ารักจัง สามเกลอ โซนนี้เขาบอกว่าเป็นโซนปิกนิกนะคะ ว้าว นี่เรามานั่งตอน summer ค่ะ ฤดูใบไม้ผลิวันแดดออกนี่ดีมากๆเลย นั่งกินได้อะไรได้ โอ้ยไม่ได้เอาไมค์มานะคะ อาจจะมีเสียงลม ว้าว มีที่ทิ้งขยะด้วยนี่ อันนี้น้องแม่แม่ ข้างๆของบริเวณเขาก็จะมีน้ำแบบนี้นะคะ เป็นลำธารเล็กๆล้อมรอบเลยค่ะ กั้นระหว่างพื้นที่ของปราสาทกับพื้นที่ของชุมชนนะคะ ที่เขาทำการเกษตรค่ะ ป่าเราก็แห้งเหลือเกิน นี่แหละค่ะ ไม่มีเห็ดหรอกค่ะ เขาก็กั้นดูข้างใน เหลืองแห้งแล้งไปหมด เขาไม่ให้เข้าไปนะคะ ปีที่แล้วยังเข้าไปได้ ปีนี้เขากั้นหมดเลย เขาบอกว่าเขาจะอนุรักษ์ป่า ให้รากต้นไม้มันอุดมสมบูรณ์นะคะ ในป่านี้มีกระต่าย มีหมาป่า ปีที่แล้วกบเห็นตรงนี้มีเห็ดด้วยนะคะเนี่ยอู้ตอใหญ่มาก ปีนี้เกลี้ยง <laughs> Bonjour ตอนี้ก็เยอะ ปีที่แล้วช่วงเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เยอะมาก การเดินทางมาปราสาทที่นี่ก็สะดวกสบายค่ะ ลานจอดรถก็ฟรี มีทั้งจอดด้านหน้าแล้วก็เดินเข้ามาเลย ไม่มีการซื้อตั๋ว แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ทางขวามือที่มองเห็นนะคะ ก็จะเป็นลานจอดรถของทางปราสาทเช่นกันค่ะ วันนี้กบก็พาทุกคนดูบรรยากาศของสวนในบางส่วนก่อนนะคะ เพราะว่ามีฝนปรอยๆค่ะ กบจะกลับบ้านแล้ว แต่ว่าเทศกาลก็ยังอยู่ต่อค่ะ อีก 2-3 โชว์ค่ะ วันนี้ก็มีภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ วันไหนถ้ามีเวลาว่างแล้วอากาศที่ดี มีแสงแดดออก เดี๋ยวกบจะมาเดินออกกำลังกายพร้อมกับหารูปหาภาพสวยๆมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ